เห็นในหนังเขาพากันไปเดทตามสวนสาธารณะ เห็นแล้วคือ feel หวานฉ่ำอิจฉาสุดๆ แต่ไม่ต้องเศร้าไป เพราะไม่ว่าจะคนมีคู่หรือคนโสด ก็สามารถไปตามกันได้ทั้ง 3 ที่ แถมยังเดินทางสะดวกสบายสุดๆ ด้วยรถไฟฟ้า MRT มีที่ไหนบ้างไปดูกัน ที่แรกที่กำลังฮิตในหมู่ content creator หนีไม่พ้นที่นี่เลยกับปากคลองตลาด ที่จะได้ดอกไม้สวยๆ ไว้เซอร์ไพรส์หวานใจ ยังได้ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลอีก วิธีการเดินทางมาก็สะดวกมาก มาด้วยรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน แล้วลงที่สถานีสนามชัย ใช้ทางออกที่ 4 ที่ต่อมาเปลี่ยนแนว feel like Japan กันบ้าง กับสะพานเขียวในตำนาน ยาวตั้งแต่สวนลุมพินี จนถึงสวนเบญจกิติเลยทีเดียว แอบมาว่าเพื่อนเนี่ย เดินหนีไปกุ๊กกิ๊กเพลินๆ เผลอแป๊บเดียวรู้ตัวอีกที เอ้า ก็รักเขามากขึ้นแล้วคุณนะ ใครจะแอบหนีเพื่อนมาให้ขึ้นรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน แล้วลงที่สถานีลุมพินี ทางออกที่ 3 ขึ้นมาก็จะเจอสวนลุมเลย ที่สุดท้ายขอแวะไปที่สวนหลวงร9ให้ feel ปิกนิกสำหรับใครที่มีเวลามาชิลกันได้ทั้งวัน บรรยากาศร่มรื่นมากๆ มีสวนจำลองหลายสไตล์สวนยุโรปสวนญี่ปุ่น แถมที่นี่เขายังฮิตมาปั่นเรือเป็ด หรือว่าคู่ไหนสาย activity ก็มาวิ่งออกกำลังกายกันได้แก ส่วนการเดินทางก็สะดวกกว่าแต่ก่อนเยอะ นั่งรถไฟฟ้า MRT สายสีเหลือง มาลงที่สถานีสวนหลวงร9แล้วใช้ทางออกที่ 2 เดินออกมานิดเดียวก็ถึงแล้ว จะไปกันเป็นคู่หรือไปกับเพื่อนทั้งกลุ่มก็ได้ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ว่าแต่ใครมีโลไหนอยากแชร์ คอมเมนต์เข้ามาเลย เพื่อเราขอตามไปรีวิวกันบ้างจ้า